เสี่ยเท่เป็นอะไรครับ รถพัง2 วัน วันนี้ได้เที่ยวเดียว
หมุนไหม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 
โอ้ รุ่นอย่างเนี้ยทอก็เป็นอย่างซี่เนี่ย
นี่ผลงานการ
เพิ่งจูนกล้องมาใหม่ครับ
ช่างพุทธ
ช่างหนองบัว
ช่างพุทธ เดี๋ยว
ขึ้นถึงกันแท้นาเลย
ลั่นทั้งเป็ดหน้ากลาง เอายกล้อยกล้อ
แรงแท้นบ่ปะทีเนี่ย
สัมภาษณ์ใกล้รู้แดงแค่ว่า บอกมาด้วยสัมภาษณ์ด้วย
ครับพามาดูช่างรีแมปครับช่างหนองบัว
ช่างพุทธ
ช่างพุทธหนองบัว หนองบัวลำพู เรียกช่างมารีถึงหน้าบ่อเลย ไม่ยังไงไอ้มองแห้งแต่เรียบ
เรารับประกันนะเราก็เลยมาพอดีมาพอกันเคยไปเห็นน้ำร้อนมาแล้ว
ครับ
เราก็เลยเช็คสภาพว่ามันยังอยู่ที่เก่าบ่นะครับ แดงแดง100%ครับ
แรง 100%
ลำพู
อู่ธีรพงศ์
เราที่ใส่ ข้างในเขาที่ใส่
เลิกงานพอดีครับ ครับมื้ออื่นพ้อกันใหม่ครับ